ทางใต้เนี่ยเหนือความคาดหมายบ่าย 3 โมงเมื่อวาน ฝนตกหนักในเขตเทศบาลเมืองเบตงใต้สุดของประเทศ แล้วเกิดน้ำท่วมบนถนนจันทโลไทยซึ่งอยู่ใจกลางเมืองเบตง น้ำไหลเข้าท่วมแบบนี้ ถนนเปลี่ยนเป็นคลองในพริบตา
ค่ะ
บ้านเรือนร้านค้าพระเขตเศรษฐกิจดีนะ ขนข้าวขนของดีก็ไม่ทันแน่ๆเนี่ยน้องไบร์ท
เช่นเดียวกับอีกจุดหนึ่งคือหน้าตลาดสดเทศบาลเมืองเบตงค่ะน้ำท่วมเข้าร้านค้าที่อยู่ฝั่งตรงข้ามตลาดสดเทศบาลนะคะหลายสิบร้านเลยถนนสุขยางถนนสโมสรซอย3จุดนี้ก็หนักค่ะบ้านเรือนประมาณ30หลังอู้
แต่ประมาณสัก 1 ชั่วโมง
น้ำแรงมาก ค่ะ
น้ำก็ลดลงใช่ไหม
ใช่ค่ะผ่านไปชั่วโมงหนึ่งระดับน้ำก็ลดลงนะคะ
นายกเทศมนตรีเมืองเบตงบอกว่าสาเหตุเป็นเพราะว่าฝนตกเนี่ยข้อที่1ข้อที่2ก็คือน้ำบนภูเขามันไหลลงมารวดเร็วแล้วก็แรง มันบ่าเข้าท่วม นี่เป็นภาพแบบนี้นะฮะ ขณะเดียวกันนะครับ ชาวบ้านรายหนึ่งซึ่งเสียหายนี่ก็บอกเนี่ยน้องไบรท์อยู่บริเวณถนนสโมสรซอย3นี่หนักมาก อยู่มากว่า50 ปีเพิ่งจะเคยเจอขนาดนี้
นี่สุดๆโอ้โห
อ่า เอามาเสียหายอะไรเอา
เสียหายเยอะเลยครึ่งหัวเข่า โอ้ยทำยังไงนี่
เหรอ เออ คูน้ำนะกับคูน้ำเลยมันมีคูน้ำกลางถนน ไหนตัวไหน
แล้วแต่นี่หนักที่สุดเลย
เหรอมันตกไม่ตกชั่วโมงอะเนาะ
โอ๊ยเกือบชั่วโมงแล้วครั้งที่แล้วเราจะบอกไม่ช่วยไม่มีอะไรสักอย่างเลย
อ่า
ที่นอนก็ไม่มีที่นอนครั้งนี้ไม่มีที่นอนแล้วเปียกหมด
เอาเลยวิทย์น้ำกัน
นี่เป็นภาพวิทย์น้ำกันแบบนี้ แต่เช้านี้นะครับทุกผู้ชมครับบริเวณถนนสโมสรซอย3ในเขตเทศบาลเมืองเบตงเนี่ยนะฮะ
ซึ่งเป็นจุดที่ท่วมหนักสุดนี่สภาพเป็นอย่างนี้แห้งแล้วนะคะชาวบ้านก็ทยอยเอาทีวีเอาตู้เย็นเอาเฟอร์นิเจอร์ที่เสียหายจากน้ำท่วมเนี่ยเอาออกมากองกันหน้าบ้าน
อ๋อนี่เรียกว่าเป็นช่วงเวลาของการทำความสะอาด ประมาทไม่ได้ โดยเฉพาะถ้าไปดูข้อมูลจากทางทีมกรุ๊ปเนี่ยน้องไบรท์ คุณชวลิตจันทรรัตน์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของทีมกรุ๊ปซึ่งระบุนะครับว่าขณะนี้ ภูมิอากาศแบบลานิญาก็คือฝนมากน้ำมากได้เริ่มเกิดขึ้นแล้วสำหรับประเทศไทย
ซึ่งมีผลจะทำให้ประเทศไทยเนี่ยมีฝนมากแล้วก็น้ำมากกว่าปีปกติโดยเฉพาะในพื้นที่ภาคใต้นะคะตั้งแต่ช่วงปลายเดือนตุลาคมไปจนถึงสิ้นฤดูฝนของภาคใต้เลยค่ะ
ที่มาที่ไปก็เป็นการวิเคราะห์มาจากข้อมูลเนี่ยน้องไบร์ท
คือปัจจุบันภูมิอากาศอยู่ในสภาวะลานินญาลานินญาก็คือฝนมากน้ำมากนะคะแล้วก็มีการพัดของกระแสลมซึ่งมันสอดคล้องกับสภาวะลานินญาอันนี้ปัจจัยที่1 2คืออุณหภูมิของผิวน้ำทะเลที่จุดต่างๆค่ะของมหาสมุทรแปซิฟิกค่ามันต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของปีปกติและ3ภูมิอากาศสภาวะลานินญาฝนมากน้ำมากเนี่ยมีโอกาส 87% นะคะที่จะเกิดขึ้นต่อเนื่องตั้งแต่ธันวาไปจนถึงกุมภาปีหน้าเลย
ครับ เพราะฉะนั้น บอกอย่างนี้ก็แปลว่าภาคใต้ซึ่งจากนี้เป็นต้นไปคือฤดูมรสุมของภาคใต้คือฝนตกเยอะ
ค่ะ
ระมัดระวังนะฮะทีมกรุ๊ประบุว่าเป็นภาวะลานีญาก็คือฝนมากน้ำมาก เป็นปีที่น่ากลัวอีกครั้งหนึ่งระวังเรื่องฝนตกหนักน้ำป่าดินโคลนถล่ม ไม่อยากให้เกิดขึ้นจริงๆนะฮะเพราะปีนี้ภูมิภาคอื่นเนี่ยหนักอยู่แล้ว ท่านผู้ชมครับ ปิดท้ายกันช่วงนี้